สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับวันนี้ครับไลฟ์สดจากรัสเซียนะครับวันนี้แน่นอนว่าคู่สำคัญ
ครับผม ครับ
รู้แล้วว่าตอนนี้นะครับมีฝรั่งเศสมารอแล้วนัดชิงชนะเลิศ
ใช่ครับ
วันนี้จะรู้อีกหนึ่งทีมระหว่าง
อังกฤษกับโครเอเชียนะครับ
นี่หลังเรานี่ครับสนามกีฬาที่จะใช้จัดชิงชนะเลิศด้วยนะครับ
ใช่นะครับลูซิกี้สเตเดียมก็ใช้มาแล้ว 6 นัดนะครับ5 นัดนัดนี้เป็นนัดที่ 6นะครับแล้วก็นัดสุดท้ายนัดที่
ครับ
7 ก็คือนัดที่สำคัญที่สุด ฝรั่งเศสไปรออยู่แล้ว
โอ้โห
อย่างที่เราว่ากันไป
ตอนนี้บรรยากาศที่นี่นี่ว่าคนเยอะมากนะครับคึกคัก
<laughs> ครับ
คือตอนนี้ผมมองไปไหนก็จะเริ่มเห็นแฟนบอลอังกฤษเยอะนะผมว่าเกมนี้น่าจะเยอะสุดตั้งแต่เขาเตะมาก็ซ้ำ
ใช่เพราะว่าที่เราเห็นในหลายๆเกมจากค่อนข้างน้อยนะครับเอ้าเจอคนรู้จักพี่โจสวัสดีครับพี่
Excuse me,
อ้าว
โจสวัสดีครับ
can you speak Russia?
อลิตัน
<laughs> นี่
You know somewhere can I ชง coffee?
<laughs> แค่ไหนจง นี
เนส่กาแฟ Blend and Brew กาแฟของคอบอลหอมอร่อยเกินห้ามใจครับ มีหลายรสเลยนี่พกติดตัวตลอด นี่ฮะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวไปหาน้ำร้อนก่อน
ใช่มี
อันนี้ ออกสีแดงสีแดง
ครับ
สีแดงนี่จะเข้มหน่อยเข้มหน่อยแต่ว่าเหมาะกับอย่างพวกเราทำงานดึก
ใช่
ตื่นมาแต่เช้าก็ต้องแบบว่าเข้มเข้มจะได้สมองปลอดโปร่ง
ต้องการความตื่นตัว
นะครับ
ครับถ้าเลือกก่อนนี่พี่ติดใจพี่ชอบสีเขียวมา
นะฮะ ครับ
เอสเปรสโซ่ roast นี่อาจจะกินมากที่สุดนี่ฮะ
ครับ เมื่อกี้ไปไหนมาไปหาที่ชงกาแฟ
ไปหาน้ำร้อน
อ่า
หาน้ำร้อนชงแต่ว่าที่แน่ๆในเพจมีแน่นอนใน media center
นี่ครับมี นะฮะ อ่า
มีแน่นอนฮะ
เรามาดูบรรยากาศของแฟนบอลก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้ประมาณ2ชั่วโมงนิดๆก่อนเกมจะเริ่มนะครับ
ชั่วโมงกว่า
ตอนแรกมีแดดมานะ
เดี๋ยวผมตามแฟนบอลอังกฤษไปก่อนนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใจเย็นใจเย็นไม่ใช่ครับไม่ใช่
แต่ว่าเรามองเห็นเนี่ยคือมันไม่ใช่มีเฉพาะโครเอเชียหรืออังกฤษนะเห็นมีเม็กซิโกมีสเปนอะไรมาเอลวาดอร์เมื่อกี้เรือหายไป
เท้าความก่อนเมื่อวานเนี่ยไปดูรอบรองนัดแรก
เมื่อวาน
อ่า
ที่เซนต์ปีเตอร์เบิร์ก
ครับ
สีเหลืองเต็มไปเลย แฟนบอลบราซิล
อ่า
คือเขากะว่าเหมือนกับว่าวางแผนกันไว้แล้วหาตั๋วกันไว้แล้วว่ายังไงต้องมาถึงแน่
ใช่
ใช่
โอ้โหก่อยไปหน่อยแต่ว่าก็ยังออกมาประกาศตัว
นี่ก็มีบราซิลอยู่บราซิล
นี
ครับ
บราซิลก็มานะครับ
่
นะฮะ
บราซิล
เอ๊ะกำลังคิด
เพราะว่า
บราซิลหน้าแปลกๆเยอะเนอะ
ใส่วิกสีเหลืองสีเหลืองเขียว
อ๋อนี่น่าใช่ตอนแรกนี่เป็นนึกว่าเป็นญี่ปุ่นเมื่อกี้อยู่ใน
น่าใช่น่าใช่
media center นี่ผมเจอนักฟุตบอลหลายคนนะแมตช์นี้เป็นเกมสำคัญมาก
อ่า อ่า
เราเดินสวนกับใครนะ
แลนกิ๊ก
คุณเดินไลออนกิก
สลาเวน สลาเวนวิลเลจ
สลาเวนวิลลินี่เดินแบบว่าสลาเวนวิลลินี่ก็เคยคุมโครเอเชีย
อ่า ใช่
นะครับเมื่อกี้นี่ใส่แบบกางเกงยีนธรรมดาเลยเดินแบบไม่มีอะไรเสื้อยืด
สไตล์ เขาเลยสไตล์เขาเลยนะฮะ
เป็นสไตล์เขา แล้วก็ในไอ้ข้างที่เราเอาคอมพิวเตอร์ไปวางไว้ซึ่งวิวดีมากนะ media center ที่เนี่ย ซึ่งอาจจะเปิดช้าหน่อยเป็นห้องเล็ก
ครับ
แต่ว่าเห็นวิวสนามเลย
ใช่ครับ
ปรากฏว่าโต๊ะข้างๆเนี่ย นายพาร์คมา
ปากีซอง
นะครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นขุนพลชุดประวัติศาสตร์ของเกาหลีใต้นะครับ เข้ารอบตัดเชือก
ครับ
นะครับ ก็เนี่ยแหละ วันนี้ก็จะมีรอบตัดเชือกแบบนี้แหละ
โอ้โหเยอะๆไปหมดนะวันนี้
อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศด้วยดีกว่า
ครับ
ครับ
อ่ะ
ไป
นะครับนี่เขาก็มีให้เห็นแล้วนะครับ อ่ะ นี่นะครับ แฟนบอลอังกฤษ นี่นะครับ
เบนสัน
เบนสัน
Benson.
เบนสัน you come from England?
Hello. Yeah.
Yeah, today you come here to support England.
Hi. Support England, that's right. We flew in this morning, yeah.
Will England win today?
Sorry?
Will England win today?
I'd say that again.
Will England win?
Oh, well, will England win? Yes, we think they'll win, yeah. 2-1.
2-1 นี่
Who score?
Kane and Lingard.
And Lingard.
And Smallsy. Smallsy. Yeah, no, he always puts over the bar, Smallsy.
And your score prediction?
I'm going to say 2-0. 2-0 England.
2-0.
2-0 England. Easy.
<laughs> It's coming home.
It's coming home.
<laughs>
Football's coming home. It's coming home.
It is your first World Cup? Your first.
No, I went to the World Cup in South Korea and Japan
อ๋อ
16 years ago, yeah. See England there.
ก็ดูนะครับว่าเขาอายุเยอะแล้วคงจะครั้งแรกเหรอครับ
เขาเข้าใจนะ
เข้าใจแล้วใช่ไหมว่าไปมาโอเค thank you
Thank you. Enjoy the game.
thank you
Good luck.
thank you
Thank you.
พูดถึงเพลงตอนนี้ที่กำลังดังสุดก็คือเพลงของอังกฤษ นะครับ โอเคอ่ะ take photo อ่ะ take photo
อ่ะ
แน่แน่
photo
นี่
แน่
นะครับ
thank you thank you โอ้มี photo ด้วยระหว่างไลฟ์นะครับ
ก็คือเขาบอกว่าก็คือฟุตบอลรายการใหญ่เนี่ยทัวร์นาเมนต์มัน make friend นะ
Make face
ไปเวลาไปดูบอลอังกฤษเนี่ยพรีเมียร์ลีกบางทีมันขับเคี่ยวมันหนักหน่วงกันเกินไปอ่ะ
ครับ อ้าวเจอแล้วโครเอเชียสองคนนะครับ
นะครับทักหน่อยทักหน่อย
ฮัลโหลฮัลโหล โอ้โหเอ๊ะ ทำหน้าตาไม่ enjoy คนที่โครเอเชียดูคงเครียดเครียดหน่อยเพราะว่าทีมอาจจะ
สงสัยเอาสมาธิพุ่งไปกับที่เกมในสนาม
โอ้
ไม่ปีปากเรื่องแท็กติกใดๆ
โหกี้มันมองหน้าแล้วเหมือนเลยพี่
ข้อมูลเป็นไงข้อมูลเนี่ยความพร้อมของทั้งสองทีมเนี่ยเป็นไงตอนนี้
โครเอเชียก่อนไหมโครเอเชีย
โครเอเชียเนี่ย
มีเห็นบอกว่ามีปัญหาเรื่องแนวรับ
แนวรับแบ็คขวาตัวจริงเจ็บนะครับ
ครับ
เล่นให้ตาหมีใช่ไหมไอ้มาดริดนะครับ
ใช่ โบซาโก้โบซาโก้
วันนี้จะเป็นเวลาชอลูก้าลง
โอ้โห นี่เก่ามากตัวนี้เก่ามาก
ยังอยู่เหรอ
ยังอยู่
ยังเล่นอยู่
ตัวนี้ยังอยู่
32 ปี
อ๋อ
11 ปีที่แล้วใช่ไหม
ใช
ตอน่ที่โครเอเชียเขี่ยอังกฤษตกรอบคัดเลือกยูโร 2008 นะฮะยุคสตีฟแมคคาเรน
ครับ
ชาวลูก้าก็อยู่ชุดนั้น ลูก้าโมเดตด้วย
ลูก้าโมดริช แล้วก็โครเอเชียเนี่ย โค้ชเขาก็บอกเองว่า
ครับ
ทีมเขา ล้าจริงเขาเราว่าล้า ก็เตะ
สองรอบเลยนะ
2 รอบเตะจุดโทษมา
โดนจุดโทษ ครับ
แต่ว่าก็คือล้าแล้วแต่ว่าเกมอย่างนี้คือต้องเต็มที่อยู่แล้วรอบรองชนะเลิศนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ส่วนอังกฤษ full team full team ครับวันนี้
ก็น่าจะชุดเดิมนะ
ชุดเดิมชุดเดิม
ถือว่าเดินออกมานี่รู้เลยนะเพราะว่าเล่นสูตรเดิม
ชุดเดิมชุดเดิม
สูตรเดิม
แต่ผมชอบนะโครเอเชียจะมีหมวกเหมือน เล่นฮอกกี้ครับหรือไง
ใช่
เรื่องอังกฤษรุ่นไหน
น่า จะ
ไหนครับ
โปโลน้ำเขาเรียกโปโลน้ำใช่ไหม
จะมีแบบหมวก
น่าสนใจไปหาหน่อยไปหาหน่อย
แบบนั้นอ่ะ
น่าสนใจ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
Hello.
บอกหน่อยว่าเรามาจากเมืองไทย
Hello, hello. We media from Thailand.
Okay.
Yeah.
He say hello to Thai fan.
Hello, <laughs> Thailand.
What is this?
It's for water polo game.
เอาโลโลอ๋อ
Yeah.
โลน้ำ
It's popular in Croatia.
Yeah, because one of our players 2 years ago in the European Championship had
อ๋ อ
they break his head and he put this one for playing. So that's
นี่คือที่มา
very
ก็คือโครเอเชีย2
เคยเป็นแชมป์ยุโรป
ปีก่อนนะครับ
ใช่ใช่
ก็เลยว่าใส่กันแบบว่าตาม
เป็นเอกลักษณ์นะเป็นเอกลักษณ์นะเด่นมาก
เรา เอกลักษณ์ And today game, what do you feel?
Well, we hope to win and win the championship against France. So
Yeah, look forward to the next final now.
yeah.
<laughs> Looking forward to the final.
Of course, for final.
Who is the best player for you?
There is lots of players: Modric, Rakitic, Mandzukic. Modric is from our city, from Zadar, so
อ๋อพอดูสิ
big fan of Modric, and so
Did you fear England?
we respect England, and it's a bigger team, but we hope to win it, so why not?
Okay.
Yeah. Thank you very much. Enjoy the game. Enjoy the game.
Good luck. อันนี้ก็เราก็ได้แล้วคำตอบว่าทำไมถึงเห็นคนโครเอเชียชอบใส่แบบว่าเป็นหมวกนะครับ
ตัวใหญ่มาก
เป็นโปโลน้ำ
เคยเป็นแชมป์ยุโรปเมื่อ 2 ปีก่อน
2 ปีก่อน ก็เลยใส่กันนะครับ เออก็
อ่า
คือเสื้อนี่ก็เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะ แล้วมีหมวก
เอาไว้เล่นเล่น
คือ จริงๆแล้วอยากได้มาก คือไม่ว่าจะเปลี่ยนแบบเปลี่ยนอะไรนะ แต่มันก็มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างจากทีมอื่น
อืมอืม
นะครับ ชอบมากเลย
เออแล้วตอนนี้เราจะมาหาได้ไหมพวกสาวๆไหมสีสันบ้าง มีไหมมีไหมที่แบบว่า
เอ้ยปกติเนี่ยเขาจะมีมา
มีไหม
ให้ถ่ายรูปให้อะไรตอนนั้นผมเห็นมุมนู้นเนี่ยสามคนแต่ว่าไกลไปหน่อยไกลไปหน่อยลองขยับเข้ามาอีกนิดนึง
ครับ นี่ครับนี่ รัสเซียนี่ดู
Say hi to Thai football fan.
ดูแก้มครับ โอ้โห นะครับ อ่ะสเตียเราคุยหน่อยผมว่าคุณชอบ
อยากรู้ว่าเขาชื่ออะไร
My friend say that you are very beautiful.
Oh, thank you, thank you.
<laughs>
What your name?
Кристина.
Christina.
Yes.
Which team do you support today?
Well,
England or Croatia?
England or Croatia?
oh, Russia. <laughs>
อ๋อ
Russia.
Помедленнее.
ฮะ
Just small, small.
อ๋อ come here to see.
За кого будешь болеть? За Хорватию или за...
Хорватия. Болеть буду за Хорватию.
โครเอเชียโครเอเชียโครเอเชียโอเค
Who is it?
โอเคโอเคโอเค
Yeah, winner, winner.
alright โอเค
Who is the winner?
โอเค thank you.
ไม่ ไปเรียนภาษาโครเอเชียมาเมื่อไหร่เนี่ย
อ่า
ฮะ
เขาก็พูดเขาพูดว่าอะไรเชียร์ผมว่าโครเอเชียก่อน
เหรออ๋อจับคำหนึ่งนี่
อ่า
รู้เรื่องเลย
ไม่เขาพูดสารรัฐไอ้รัสเซียนะครับ แต่ว่าเขาก็พูดเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งโครเอเชียโครเอเชีย
โอ้ย มึนหัว
<laughs>
ไปหากาแฟ
เออ
กินดีกว่า
อ่า
ชง NESCAFE Blend and Brew หอมอร่อย
เกินห้ามใจ
เกินห้ามใจกาแฟของคอบอลไง
นี่เป็นกาแฟ คอบอลนะครับ
นี่หยุดไว้ให้จังหวะว่าจะต่อเนื่องได้หรือเปล่า
ครับ
ผมไปหาน้ำร้อนกินแล้วผมไปแล้ว
อ้าวใจเย็นพี่ โอ้โห
อยู่ก่อนอยู่ก่อนดูบรรยากาศดูบรรยากาศแฟนบอล
แต่ว่าอย่าลืมว่าใครอยากจะเที่ยวรัสเซีย
โอ้ยง่ายๆเลยนะครับนี่เราดื่มกาแฟเสร็จแล้วนะครับซองเปล่าอย่าทิ้งนะฮะ
อ่า อ่า อ่า
5ซองรสใดก็ได้นะครับเก็บไว้แล้วก็ส่งมาลุ้นสนุกนะครับอาจเป็นผู้โชคดีนะครับได้มาเที่ยวรัสเซียสัมผัสบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับ
ครับ
อืมอืม
นะฮะ
รายละเอียดนี้ติดตามได้นะครับทาง Facebook
ครับเนื้อกาแฟไทยแลนด์
Nescafe Thailand นะครับ
เราไปดูเรื่องก่อนไหมแผงขายสินค้าที่ลึกหน่อยบางคนก็ถามบ่อยว่าขายราคาเท่าไหร่อะไรยังไง
มีอะไรฮะ มีกองเชียร์เวสต์แฮมด้วยโอ้ยตลาดซัมเมอร์นี้คึกคักมากนะ
อ่า อ่าอ่า
เสริมทัพเยอะเลย
นี่เดี๋ยวลองดูหน่อย
นี่
สินค้า มีตุ๊กตาฮัลโหล นี่
How much How much
How much? 2,000.
2,000 รูเบิลประมาณ 1,000 บาทนะฮะ
ก็ราคาปกติ
ก็ the same price with เนี่ยก็ราคาเท่ากับ ผ้าพันคอ เป็นลายอะไร
อันนี้ผ้าพันคอแบบว่า
รวมๆใช่ไหม
รวมๆนี่ดู
นี่
เรียกไง
นี่ อันนี้บอกว่าอะไรอ่ะอ๋อนัดนี้เลยนัดนี้เลย
อ๋อนี่
semi-final
semi-final นะครับ ราคาประมาณ 1,000 บาท ครับ
2,000 รูเบิล
ก็คือเก็บไว้ได้ที่ลึกนะครับอันนี้
นี่ ก็จะรอบๆสนามนะนอกจากที่เป็น shop แล้วโอเค thank you very much
นี่ก็จะมีคนถามมานะครับ thank you มาสุด
ครับนี่ก็ฝากถึงเพื่อนๆด้วยฝากกดไลค์กดแชร์
ครับ
ร่วมแสดงความคิดเห็นกันเยอะ
ครับ
นะครับมาสนุกกันนู่นมาแล้วมาคุ
ใครฮะ
ดู
อะไรพี่
นู่นนะครับดูสภาพอากาศดูฝนตกเปล่า
อ๋อ
ถ้าฝนตกจะเข้าทางใคร
พอ
ไม่ต้องบอกเข้าทางอะไร
แต่ผมจำได้ว่าตอนที่โครเอเชียเขี่ยอังกฤษตกรอบอ่ะสตีฟแมคแคลน กางร่มหลบฝนอยู่นะ
ออกกลางร่ม
ลูกน้องก็วิ่งอยู่ในสนามแหละ
มันเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไปแล้ว
เอามันเปลี่ยนไปแล้วนะฮะนี่
เปลี่ยนไปแล้ว เปลี่ยนไปแล้ว
ไม่ยอมไม่ยอม
ไม่ยอมไม่ยอม
มีคนมาดูบอลด้วย
อ่า
ดูหันไปดูด้วยหันไปดูนะ
คุยกับคุยอยู่คนเดียว
ไม่เขาไลฟ์อยู่คุยกับคุยกับคนทางบ้านอยู่คนทางบ้าน
อ๋อ
ครับ
ออก action เยอะออก action เยอะ
วันนี้จริงๆเขาว่าแฟนอังกฤษบินมาจากอังกฤษกันประมาณ10,000คนนะพี่ก็คือพอรู้ว่าเข้ารอบรองเนี่ยก็คือแบบบินมาเติม ก่อนหน้านี้คือแบบ มากันน้อยมากันน้อยสังเกตบางทีก็เคยเห็น
ไม่สนใจเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่ใช่ผมว่า
เคยไปดู อืม
คนที่มาอยู่แล้วเนี่ยก็คือสามารถบอกเพื่อนว่าเฮ้ยมาได้ไม่อันตราย
อะไรยังไง
ปลอดภัยมากันได้เพราะว่าหลายคนก็เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมาซ่าได้มาซ่าได้
มารัสเซีย ก็ รอบรองด้วยครั้งแรกก็รอบโอ้ยตั้งแต่ปี 90เนี่ย
ครับ
28 ปีมันก็มีความคึกคัก
นี่ผมพยายามเดินหาแบบว่าคนไหนออกแนวเมาๆหน่อยว่าพรแกสคอยมาหรือเปล่า อยากเห็นมากเห็นว่ามาเนี่ย
เออใช่ใช่เห็นว่ามาเห็นว่ามา
โอ้อยากเห็นนะอยากเห็น
แกสคอยอยู่ในชุดนั้น
เห็นว่า ชุดที่แพ้เยอรมันตะวันตก
ใช่ชุดที่เขารอบตัดเชือกนะฮะนี่ก็เป็นผลงานของรุ่นน้อง
นะครับ
มาถึงรอบเดียวกันแล้ว
ครับ
จะไปได้ไกลกว่าหรือไม่นะฮะ
โอ้โหต้องดูนะวันนี้เจอโครเอเชียก็สนุกอยู่อ่ะลองไปดูอ่ะ
เก๋าเจอสดนะเก๋าเจอสด
ใช่ใช่ใช่เขาจะสด ครับ โอ้สังเกตอย่างที่พี่โจบอกท้องฟ้าครึมๆตรงนี้นะครับมืดๆแล้ว
ครับ
นะครับ
มืดจริงๆ ก็ต้องบอกว่า ย้ำกันอีกทีถึง ผู้โชคดี เขาเรียกอะไรนะ ผู้ใหญ่ใจดีของเรา
ครับ
นะครับกิจกรรมร่วมสนุกดีๆนะครับ ของ NESCAFE นะครับ Blend and Brew
ครับ
นะครับก็ ส่งอะไรนะกติกานี้ง่ายๆเลย
ซองเปล่า5ซองรสใดก็ได้นะครับส่งมาเนี่ย
เนี่ยอย่างเงี้ยใช่ไหมเนสกาแฟ Blend and Brew
หลังจากที่เราชงแล้วก็ดื่มเรียบร้อยในแต่ละวัน
คือผสมอะไรกันก็ได้
ได้นะฮะ
ครับ
5ซองส่งมาร่วมสนุกกันนะครับแล้วก็มีโอกาสนะครับที่จะเป็นผู้โชคดีได้มาเที่ยวรัสเซียสัมผัสบรรยากาศดีๆแบบนี้นะฮะแบบเรานี่เองนะครับ
ใช่ครับ นะครับก็ยังไงก็เข้าไปติดตามรายละเอียดทาง Facebook
ครับ
Nescafe Thailand
ครับ
นะครับนั่นแหละครับก็โอกาสดีๆอย่างนี้ไม่อยากให้มาครับเพราะเรามากันแล้วเนี่ยเรามีความสุขนะ
ครับ
อย่างแฟนบอลอังกฤษเนี่ยที่บอกว่ามาเป็นหมื่นคนเนี่ยเพราะว่า รอบก่อนหน้านี้คนมาน้อยเพราะอาจจะกลัว
กลัว
มันจะมีตั้งแต่ศึกยูโรคราวก่อนที่มีเหตุวุ่นวาย
ใช่
แล้วก็ อ่านหนังสือพิมพ์อะไรเนี่ยก็วิเคราะห์กันค่อนข้างหนักนะฮะ
ใช่ครับ
ครับ
ตอนนี้ก็คนก็มาเริ่มมาเยอะแล้วเดี๋ยวเราลองเดินไปหน่อยนะครับเดินไปหน่อย
สวีเดนยังอยู่นะสวีเดน
เดี๋ยวพี่
เออ
เสียก็อาจจะมองคิดว่าชนะมาได้อังกฤษมาได้เข้ามาถึงนี้ไงสุดท้ายแพ้อังกฤษ ใช่ไหมฮะรอบที่แล้ว
บางคนก็ไป resale ตั๋วแต่บางคนก็ขอดูแล้วกัน
ไหนก็มาแล้วนะครับซื้อแล้วตั๋ว
มีตั๋ว นะครับ
นะครับ
ไก่ป่าครับน้องก็อยากให้สัมภาษณ์
<laughs> เขาเจ้าที่ครับอย่าไปกวนเวลาเขาพี่นะครับ
คือพออังกฤษมาเยอะเนี่ยเห็นใส่เสื้อยุคต่างๆเราก็แบบนึกถึงอดีตนะ
ใช่ใช่
สวยสวยสวยก็แบบบางคนก็แบบ
โดยเฉพาะยุค90เนี่ยผมว่าสวยนะครับ
พี่ว่าทางนี้จะไม่ค่อยมีอะไรละเพราะว่าจะมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวอัศจรรย์
อ่า
ส่วนใหญ่เนี่ยแฟนบอลมาก็จะปักหลักอย่างจุดที่เราเริ่มต้น ก็จะมีรูปปั้นของท่านเลนินใช่ไหมเพราะสนามนี้ตอนเริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้นสร้างขึ้นมาเนี่ยก็เป็นชื่อมีชื่อของท่านเลนินอยู่ด้วย
ใช่ครับ
นะครับ
ครับ โปรดิวเซอร์ชี้ว่าลองไปดูหน่อย Official Fan Shop ดูเสื้อนะครับ เราไปกันนะครับ มีนี่นะเสื้อโครเอเชียเสื้อกิจนะขายแบบว่าทำมานี่นะพิเศษนะ
เนี่ยผมเห็นตัวเลขแล้ว 6,000 รูเบิล
ก็โอเคดิเสื้อเตี้ยซื้อได้ดิ
ซื้อได้ฮะซื้อได้ฮะแล้วมีอะไรกินไหมหลังจากนี้
ซื้อได้นะ 6,000 รูเบิลเท่าไหร่นะประมาณ
ประมาณ 3,000
แต่ว่าสวยนะ
แต่ผมชอบที่เป็นเสื้อยืดคอกลมอ่ะ 2,000 รูเบิล
ทำเป็นลายธงชาติโครเอเชีย
ใช่ใช่เสื้อยืดสวยนะเสื้อยืดสวย
นะครับ ราคาเหมือนกันเลย กับอังกฤษนะครับเท่ากันนะครับ
อืม ครับ
ก็คือเสื้อแข่งกันจะ 6,000 รูเบิลถ้าเสื้อยืดธงชาติคือ
อ่า
2,000 รูเบิล
ใช่ครับ
ก็คือ 1,000 บาท
อ่า ลูกฟุตบอลมีให้เลือกหลายเกรดนะตั้งแต่แพงสุด 9,000 รูเบิลแล้วก็ที่เป็นแบบเหมือนของที่ระลึก 3,500 รูเบิล
อุ้ย ลมแรงนะพี่ เสือเตี้ย ลมแรงแล้ว
แล้วคนนั้นไปหากาแฟกิน
อ่ะ สงสัยคงชงกาแฟแล้ว
อ่า
You guys want an interview? Interview?
You want
Yeah, guys, guys, come on.
<laughs>
Come on, come on, come on.
Lads, lads, we need it.
No interview, you just sing a song.
Yeah, we just sing a song. Okay, come on.
อ่า
We just gotta sing a song.
โอเค
Anything you'd like us to sing? Like Wonderwall or okay, go on.
It's coming home.
It's coming home.
Okay,
Oh yeah, we can sing that.
go on.
Yeah, I think.
Okay, wait.
It's coming home, it's coming home, it's coming, football's coming home, it's coming home, it's coming home, it's coming, football's coming home, it's coming home,
It's coming home.
<laughs>
it's coming home.
โอเค thank you thank you
โอ้โห
ต้องฮาดีนะฮาดีฮาดีนะทางอังกฤษ
เดินมาถามเลยอยากสัมภาษณ์ผมไหม
โอ้โหเห็นเราแบบแบบดูน่าเชื่อถือ
เออโห อยากออกจออยากออกกล้องมาก นะฮะ
โอ้โหท่าเนี้ย อ่ะ
โอ้โห
โอเคอ่ะหมดเวลาแล้ว
เนี่ ยแค่เข้ารอบรองนะถ้าเข้ารอบชิงจะโอ้โห
นะครับ
ก็ไม่รู้ว่าที่ตอนนี้ที่อังกฤษเรียกว่าผับก็
เต็ม
รายได้กระจุยอ่ะนะครับแต่ว่าอังกฤษนี่เวลาอย่างนี้นะบรรยากาศอย่างนี้นะสุดเหวี่ยงก็ไม่รู้คราวก่อนเราดูภาพมีอะไรนะปีนรถ
อ่า
อ่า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 
หลังคากระโดดลงมาที่ป้ายรถเมล์
ยังอยู่โรงพยาบาล
ซึ่งมันแบบหลังคามันไม่ได้แข็งแรง
อ่า
เออ
อะไรอ่ะ
ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่คนนั้น
นะหนักเลย
โอเค
โอเค อีก2 ชั่วโมงรู้กันนะครับบอลเตะก็จะรู้กันว่าใครจะเจอฝรั่งเศส
ครับ อืม
วันที่15นี้
ครับผม วันอาทิตย์
ครับทัศนะหน่อยทัศนะหน่อย
สูสีสูสีอังกฤษนี้ อายุน้อยกว่าได้ในเรื่องความสดโครเอเชียเนี่ยอายุเยอะแล้วก็เก๋านะฮะสูสี
ครับไก่ป่า
อังกฤษครับ
นะฮะ แน่นอนอังกฤษฮะ
อ่ะ
แน่นอนมั่นใจมากเมื่อวานนี้ก็บอกไปแล้วเบลเยียม
สู้ โอ้โห
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับนักเตะในสนาม
อ่ะโอเคอ่ะ
โอเค
นะครับ
ลาก่อนแล้วกันครับ
ก็ต้องขอบคุณก่อน
อ่ะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับ
อ่ะ
NESCAFE Blend and Brew นะครับกาแฟของคอบอลหอมอร่อยเกินห้ามใจนะครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ